สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่ห้าของปีนั่นเอง เผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็อีกเดือนเดียวก็จะครึ่งปีแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ยังไงอยากทำอะไรก็รีบทำนะครับ แต่ก็ต้องดูจังหวะและโอกาสอีกครั้งด้วยนะครับ ประกอบกัน เพราะว่าถ้าทำอะไรแบบ คือหลับหูหลับตาหรือไม่ได้รอบคอบวางแผนก่อนเนี่ย จะทำให้ผลเสียหาย หรืออาจจะล้มเหลวได้ในอนาคตนั่นเองครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับ ด้วยการภาพรวมของการโคจรของดวงดาวนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ดวงนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ กลางๆใช้ได้ไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป และมีดาวศุกร์นั้นโคจรย้ายราศีสองรอบครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์กันก่อนเลยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ดาวศุกร์ย้ายราศีสองรอบนะครับ หลายคนก็คงจะงง ว่า เดือนที่แล้วมีนาเมษาเนี่ย ดาวพุธย้ายสองรอบ คราวนี้ดาวศุกร์แล้วนะครับบ้าง แต่ดาวศุกร์เนี่ยไม่ได้โคจร สองรอบในหนึ่งเดือนเนี่ยแค่เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แต่เคยในปีนี้เคยโคจรเมื่อตอนเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงวาเลนไทน์นั่นแหละนะครับ ก็จะทำให้มีผลคำพยากรณ์นะครับ แตกต่างออกไป เพราะเนื่องจากว่าการโคจรสองรอบหมายถึงเขาพักเสดมน ในทางโหราศาสตร์หมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็ว การหยุดนิ่ง การถอยหลัง จึงมีผล กระทบกับคนทั้ง สิบสอง ราศี รวมทั้งคนราศีมังกรด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ ถามว่ามันมันเกี่ยวข้องยังไงก็คือดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการเงินและความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศี รวมทั้งคนมังกรด้วย ดังนั้นเนี่ย ก็จะ ไปเกี่ยวพันกับความการเงินเนี่ยถ้ามันเร็ว ในเดือนนี้จะเดินทางอย่างรวดเร็ว หมายความว่าเงินไหลมาเทมานะครับ ก็เป็นข้อดี ส่วนมากเงินจะไม่มีปัญหาถ้าเดินเร็วนะแต่ถ้าเดินช้าหรือเดินผิดปกติที่เขาเรียกว่าถอยหลังเนี่ยอันนี้ไม่ดีเงินฝืดเคืองนะครับ คือเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยเสียทั้งสองเลยไม่ว่าจะเดินหน้า แบบรวดเร็วหรือเดินถอยหลังก็เสียเพราะเนื่องจากความสัมพันธ์เนี่ยเป็นดวงสองดวงมาเกี่ยวข้องกันและเราสามารถควบคุมตัวเองได้ว่า ฉันห้ามตัวเองได้อะครับห้ามใจห้ามการกระทำของเราได้แต่เราห้ามใครไม่ได้ห้ามคนอื่นไม่ได้ห้ามคู่ของเราไม่ได้ถูกไหมครับเพราะมันไม่ใช่ตัวเราไงเออเพราะว่าเขามีความคิดของเขาเขามี อะไรของเขาก็ไม่รู้แหละนะครับมันเป็นดวงชะตาที่คนละดวงด้วยดังนั้นเนี่ยมัน ไม่สามารถนะครับเราบอกตัวเองได้ห้ามตัวเองได้แต่บอกคนอื่นหรือห้ามคนอื่นไม่ได้นั่นเองดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนในความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยความรักจึงเสียไงครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยเวลาเดินเร็วอย่างเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับมันมีความพยากรณ์หมายถึง รักง่ายได้เร็วนะครับถ้าเดินเข้าภพแต่มันมีข้อดีตรงว่าถ้ามันเดินเข้าภพเสีย นะครับก็ถือว่าเรื่องร้ายๆเนี่ยจะอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วมันก็เข้าภพดีต่อก็กลายเป็นว่าอ่ะเรื่องดีๆก็มาแทนที่อย่างรวดเร็วกลายเป็นว่าอ่ะทุกข์ไม่นานอย่างนี้แต่ถ้ามันเข้าภพดีมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานเช่นเดียวกันนะครับมันก็เหมือนกับว่าไปไวมาไวนะครับทั้งสุขและทุกข์เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะนี้มันก็เลยทำให้ ต้องหยิบมาพูดนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างแบบนี้เพราะเราจะได้เข้าใจกันเพราะมันเกี่ยวพันกับคนทั้งสิบสองราศีอย่าลืมนะครับว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความสุขจริงๆคือสุขตายตัวเลยนะครับเออดาวศุกร์ความสุขนั่นแหละนะครับมันความหมายแบบนั้นเลยแต่ สังเกตดูนะครับคนมนุษย์เราเนี่ยเมื่อเกิดมาเนี่ยต้องการต้องการความรักนะต้องการเงิน เงินคืออัตราการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับหรือบริการหรืออะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างคือเงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ก็จริงบนโลกใบนี้แต่ เกือบหมดครับดาวดาวศุกร์ทำหน้าที่การเงินตรงนี้นะครับก็หมายความว่า คือความรักคือความพึงปรารถนาความพอใจความสุนทรียะของคนเราดังนั้นเนี่ยมันครอบคลุมความสวยงามความจรรโลงใจการถูกใจความชอบความเอ่ออยากได้อะไรพวกนี้นะครับมันจะไปเกี่ยวพันกับดาวอังคารอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยต้องการดาวศุกร์ มากนะครับมันมีความสำคัญมากก็เลยต้องเอามาพูดแล้วอธิบายนิดนึงนะครับตรงที่ว่าวงโคจรของเขาเนี่ยดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยที่โคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วในเดือนที่แล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยกับดาวศุกร์เนี่ยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์และโลกมากสังเกตดูว่าเอาโลกเป็นจุดสังเกตการไม่นับโลกนะครับ โหราศาสตร์ไทยจะไม่นับโลกเพราะโลกเป็นจุดสังเกตการจะมองไม่เห็นตัวเองมองเห็นแต่เงามืดก็คือราหูที่สะท้อนไปในยังดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ที่เกิดสุริยคราสนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีโลก ทีนี้ เรามองเข้าไปหาดวงอาทิตย์ไม่นับดวงอาทิตย์นะครับเพราะดวงอาทิตย์เป็นประธานจะไม่นับเอาแค่นับประเคราะห์ก็คือดาวพุธดาวศุกร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาโลกดวงที่สามตามที่เราเรียนมาตอนเด็กเนี่ยทีนี้เมื่อโลกเป็นจุดสังเกตการมองเข้าหาดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีวงโคจรเขาเรียกว่า ดาวพระเคราะห์วงในถูกไหมครับวงใน ระบบสุริยะจักรวาลเนี่ย ก็ทำให้วงโคจรมันสั้นถูกไหมครับแป๊บเดียวมันก็ครบรอบแล้วแป๊บเดียวมันก็ครบรอบแล้วก็กลายเป็นว่ามันเกิดการทดรอบกันเพราะว่ามันจะต้อง balance กับวงโคจรด้านนอกไงตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีเสาร์ยูเรนัสเนปจูนถูกไหมครับอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันวงโคจรที่ไกลดังนั้นเนี่ยมันวงโคจรที่ต้องมีการทดรอบจึงทำให้เกิดการเดินพักเสร็จมนในทางนี้คือมันหลอกตาแต่ปกติมันก็คือเท่ากันหมดนั่นแหละนะครับมันมีอะไรที่ แฝงไปด้วยแบบเขาเรียกว่ากฎของฟิสิกส์ของอะไรพวกนี้นะครับเราก็แต่ตัวคุณเองไม่จำเป็นต้องรู้แต่แค่อธิบายให้เข้าใจคร่าวๆแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะมันมีความสำคัญกับเราว่าทำไมถึงต้องเอามาพูดนะครับอะไรแบบนี้ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยดาวเสาร์เป็นเกษตรนะครับคือพูดง่ายๆว่าผมพยายามหาอะไรที่มาพูดเพิ่มเติมเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเหมือนกันทุกเดือนนะครับสองปีครึ่งเชียวดังนั้นเนี่ยก็ต้องหาอย่างอื่นมาเพิ่มด้วยนะครับเพื่อจะได้มีความรู้ไอเดียมากขึ้นนั่นเองสำหรับคนอยากต่อยอดพัฒนาเนาะแล้วก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับรู้มากแก้ไขได้มากแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยคุณตั้งต้นตั้งหลักตั้งฐานได้แน่นอนนะครับอีกสองปีประมาณนะครับซึ่งผ่านไปแล้วประมาณครึ่งปีแล้วนะครับก็โอเคยังเหลือเวลาอีกสองปีให้เรานั้นรีบจัดการซะนะครับแต่อย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยชอบอะไรที่มันช้าชอบอะไรที่มันชัวร์ชอบอะไรที่มี เขาเรียกว่าระบบระเบียบแผนการนะครับเออทำอะไรอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าเสี่ยงเด็ดขาดเพราะดาวเสาร์ไม่ชอบนั่นเองนะครับมันคือพูดง่ายๆว่ามันจะขัดแย้งกับดาวเสาร์ คือดาวเสาร์ที่ให้ผลที่ร้ายถ้าเราทำให้แบบว่า เออตรงกันข้ามอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าดาวทุกดาวเนี่ยเป็นดาวสีเทามีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าเราอยากได้ดีเราก็ต้องเข้าทางดีของดาวดวงนั้นทุกดาวมีข้อดีหมดครับแม้กระทั่งมฤตยูที่ว่าร้ายเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีเสาร์เหมือนกันนะครับเออราหูก็เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเข้าด้านดีของดาวก็จบครับวิธีแก้ไม่ได้ยากนะแต่ว่าถ้าเผื่อเราเข้าในทางเสียของดวงดาวเราก็จะเหนื่อยแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวนู่นนี่นั่นนะครับเป็นลักษณะนี้ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับ ดาวก็โคจรน้อยเนาะในเดือนนี้ก็เริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ อย่างที่บอกไปดาวศุกร์เนี่ยโคจรย้ายราศีวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับได้ตำแหน่งเกษตรในราศีพฤษภนั่นเอง ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรก็ดีความเข้มแข็งเกิดขึ้นนะครับในภพปุตตะหมายถึงเหมือนจะมีความสุขนะเออแต่ จริงหรือเปล่า เหลือบไปมองดูจะมีดาวชุมนุมกันในราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนนี้ดังนั้นเนี่ยมีทั้งดีและเสียไม่ได้แปลว่ามันจะมีความสุขสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คาดไว้หรอกนะครับเพราะว่าดาวศุกร์คือความสุขอย่างที่บอกไปได้ตำแหน่งเกษตรคือมั่นคงแน่นอนก็คือหมายว่ามีความสุขแน่นอน แต่มันมีเรื่องร้ายๆมาเบียนนะครับมาเบียนบ่อนทำให้อาจจะเกิด เขาเรียกว่าสุขไม่จริงสุขไม่ เที่ยงแท้นะครับคือพูดง่ายๆว่าสุขไม่เต็มร้อยนั่นเองเป็นทุกขราบก็ได้อะไรแบบนี้เพราะเนื่องจากอย่างน้อยละหนึ่งดาวที่ตั้งรับมาเนิ่นนานแล้วก็คือดาวราหูอยู่มาแล้วประมาณครึ่งปีนะครับเหลืออีกหนึ่งปีเนี่ยยังรออยู่เลย ศุกร์ราหูคู่ช้ำเงินช้ำรักนะครับ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรอย่างเงี้ยเดินเร็วอย่างเงี้ยปกติเงินทองไหลมาเทมาถูกไหมครับแต่มันเสียได้ตำแหน่งเกษตรก็ดีจริงนะ ไหลมาเทมาดีนะครับมั่นคงแต่มีดาวราหูรองรับดาวราหูคือดาวอารมณ์ครับดาวแห่งการลุ่มหลงด้วยหมายถึงการใช้เงินหมายถึงการลงทุนเพราะอยู่ในภพปุตตะหมายถึงการลงทุนหมายถึงความเสี่ยงดังนั้นเนี่ย จะบอกให้ว่าคนหวยรวยเบอร์เนี่ยอย่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ดาวราหูเนี่ยนะครับกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่ช้ำเงินช้ำรัก ชื่อบอกแล้วครับช้ำเงินช้ำรักมันไม่โอเคมันไม่ควรนะครับปกติอ่ะถ้าไม่มีดาวราหูมันจะดีนะคือรออีกหนึ่งปีอ่ะเออถึงจะดีขึ้นหรือก่อนหน้านี้ถอยหลังไปครึ่งปีอ่ะจะดีอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ควรเนาะเพราะว่ามันจะเกิดผลเสียหายตามมาคือเขาเรียกว่า เก็งกำไรหรืออยากได้นู่นอยากได้นี่คือผิดหวังไม่สมหวังนั่นเองนะครับความหมายของมันคือไม่สมหวังศุกร์กับราหูเนี่ยนะครับปรากฏในดวงชะตาใครอยู่ไม่ว่าจะอยู่ภพเรือนไหนก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในราศีใดก็ตามถ้ามีศุกร์กับราหูคือจบเล็งกันโยกกันอาโยกกันดีอยู่นะครับยังมีผลที่ดีอยู่ ตรีโกณกันยังผลที่ดีอยู่แต่โยก อ่าเร็งกับกลุ่มเนี่ยไม่ดีตัวผมยังมีดาวดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยนะครับเล็ง กลุ่มกันเหมือนกันนะครับมันก็จะเสียในลักษณะนี้นะครับก็คือช้ำเงินช้ำรักอย่างที่บอกไปก็ระมัดระวังนะครับในเดือนนี้นะครับก็ไม่โอเคแต่ยังดีที่ดาวศุกร์เสริฐนะมันก็หมายความว่ามันอยู่กับไอ้ดาวราหูได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ออกไปแล้วนะครับก็ทำใจดีๆไว้เพราะว่าเนื่องจาก ดาวศุกร์จะโคจรย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งคือรอบสองเนาะ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในราศีเมถุนนะครับออกละจากดาวราหูก็ถือว่าดีขึ้นเห็นไหมครับไม่ถึงเดือนเลยก็ถือว่าเนี่ยคือโชคดีของที่ดาว ศุกร์เนี่ยโคจรไวนั่นแหละนะครับนี่คือข้อดีอยู่ภพร้ายอยู่ภพเสียกุมดาวเสียเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ผ่านพ้นไปแล้วอะไรแบบนี้เนาะต่อไปดาวพระเกศสุริยะจะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่สองในวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งอยู่ในราศีกันเนี่ยใน อ่าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะพระดาวเกตเนี่ยหมายถึงความจุกจิกวุ่นวายแล้วก็มีการได้ประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับก็หมายความว่าพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดาวพุธหมายถึงการสังเกตก็คือเอาคือเกิด อะไรขึ้นในใน ชีวิตประจำวันเนี่ยให้ memory เข้าไว้ คือเขาเรียกว่าผิดเป็นครูคือข้อข้อผิดพลาดให้มาเป็นครูเก็บสถิติเก็บสะสมเอาไว้มันจะเหมือนคล้ายๆวิชาโหราศาสตร์นี่แหละก็คือการเก็บสถิตินะครับเพราะจะเกี่ยวข้องกับดาวเกตนี่แหละดาว วิชาเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ เป็นประสบการณ์นั่นเองนะครับก็จะดีพอเวลาเจอปัญหาอะไรแก้ได้เร็วอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็คือการคล้ายๆกับการเรียนรู้อะลูกคู่กับดาวพฤหัสบดีวิชาโหราศาสตร์คือดาวพฤหัสบดีกุมเกตครับผมก็มีในดวงชะตาผมถึงมาทางนี้ไงดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าความรู้ที่เก็บสะสมประสบการณ์เอาไว้นะครับก็คือการ อ่าเป็นสถิติสแตทอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกปูมโหรเนี่ยนะครับในลักษณะนี้เลย ต่อไปดาวอาทิตย์ดวงสุดท้ายนะครับที่จะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่สามคือ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในราศีพฤษภ อยู่ในภพพุตตะเหมือนกันได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขดูผิวเผินเหมือนจะดีถ้าอยู่ดวงเดียวนะครับได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเนี่ยลงมาจากตำแหน่งอุจช่วงสงกรานต์เนี่ยหนึ่งราศียังถือว่าโอเคมีความโดดเด่นนะครับแต่เนื่องจากกลุ่มกระดาวราหูนะครับเป็น คู่เพศภัยหมายถึง เด่นแล้วจะเป็นภัยดังนั้นอย่าแสดงตัวอย่าออกหน้าอย่าทำอะไรที่แบบเปิดเผยจงแจ้งจนเกินเหตุนะครับอย่าแสดงตัวจนเกินเหตุอย่าโชว์พาวอย่า show off อันนี้พูดในลักษณะของเขาเรียกว่า ศัพท์วัยรุ่นนะครับต้องระวังตรงจุดนี้เดี๋ยวเพศภัยจะตามมามาหมายถึงการอิจฉาริษยาหมั่นไส้แล้วก็จะโค่นล้มจะ พังจะเอ่อคือพูดง่ายว่าเราอยู่ที่แจ้งเขาอยู่ที่ลับอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เรานั้น เสียเสียในสิ่งที่เป็นอยู่เพราะว่ามันหมายถึงตัวตนของเราด้วยนะอาทิตย์เนี่ยดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่ามันโดนเพศภัยมันไม่ธรรมดามันถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอสมควรดังนั้นเนี่ย สันโดษเข้าไว้พูดจาให้น้อยเข้าไว้พยายามอย่าหาเรื่องใส่ตัว นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นปลอดภัยแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ยังโชคดีที่มีดาวพุธอยู่หมายถึงเอาตัวรอดได้นะครับมีสติสติมาปัญญาเกิดตามหลักพระพุทธศาสนาได้สั่งสอนเอาไว้นะครับเนี่ยก็ มีสติสติมาปัญญาเกิดสามารถแก้ไขสถานการณ์และเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับเนี่ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ในเดือนพฤษภาคมมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยทำถูกทางไปถูกทางหรือเปล่าเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยออกจากการขัดแย้งกับดาวประจำตัวแล้วนะครับตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคม ห้าเดือนครึ่งจากนี้ไปยังไงก็มีเรื่องที่ดีๆรออยู่แต่มาอาจจะร้ายในรายเดือนบ้างในบางจุดยังไงก็อดทนนะครับนี่ก็ผ่านพ้นไปแล้วสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ